สวัสดีครับเพจ Saranrom Coin Fc รับซื้อเหรียญนะครับก็ คลิปนี้มารีวิวแล้วก็แบ่งปันเหรียญนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ อ่านี่นะครับ <coughs> ผมมีมาสิบเหรียญนะครับคลิปนี้แบ่งปันนะครับแต่ว่า เน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งผมรับซื้อตอนเนี้ย เหรียญละ ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเหรียญละห้าสิบบาทเนี่ย บางคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมซื้อถูกซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงนะครับชุดนี้ผมก็จะขายอยู่ประมาณนี้นะครับช่วงนี้ก็คือจะขายอยู่ประมาณเหรียญละ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับเดี๋ยวคลิปนี้แบ่งปันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่คิดว่ามันราคาสูงราคาแพงนะครับชุดนี้นะครับผมมีสิบเหรียญขายเหมาเลยนะครับ สิบปีสี่หนึ่งอ่าเดี๋ยวให้ดูเหรียญก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะครับ นี่นะครับสิบเหรียญนะครับผมขายเจ็ดร้อยบาทนะครับตกเหรียญละเจ็ดสิบบาทนะครับใครที่บอกว่าแพงลองดูนะครับว่าขายออกเหรียญละเท่าไหร่นะครับราคาซื้อขายจะอยู่ประมาณนี้นะครับยกเว้นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจะเล่นกันหลัก หลักเกินห้าร้อยอ่ะนะครับถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับแต่ถ้าเป็นผ่านการใช้งานจะอยู่ประมาณนี้นะครับในกลุ่มซื้อขายอาจจะขายกันอยู่ที่เหรียญละแปดสิบนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของกลุ่มซื้อขายเป็นเรื่องของต้นทุนของแต่ละคนนะครับผมได้มาผมซื้อเร็วขายเร็วนะครับซื้อห้าสิบก็ขายเหรียญละ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ อ่านี่นะครับสิบเหรียญเจ็ดร้อยบาทมีค่าส่งห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับใครที่สนใจเน้นติดต่อทางไลน์ตัวนี้นะครับ นะ Saranrom แปดแปดแปดนะครับได้สิทธิ์คนที่ติดต่อทางไลน์นี้ก่อนนะครับคือผมจะ ไลน์รับซื้อกับไลน์ที่ขายออกอ่ะผมจะแยกนะครับก็ใครที่จะซื้อเหรียญก็ติดต่อทางไลน์นี้แล้วกันนะครับ Saranrom แปดแปดแปดนะครับอันนี้ หนึ่งรายการนะครับสิบบาทปีสี่หนึ่งจำนวนการผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับก็ราคาไม่แพงนะครับชุดนี้สิบเหรียญเจ็ดร้อยบาทนะครับค่าส่งห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ <coughs> มีรายการเหรียญ ย่อยๆนะครับใครที่สนใจก็เดี๋ยวทักไลน์ได้นะครับอันนี้เป็นเหรียญสิบบาทตัวติดนะครับแล้วก็มีแบ่งปันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑ ใครที่ชอบแบบนี้ก็ทักได้นะครับมีเหรียญเดียวนะครับ ใครเร็วใครได้นะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑอันเนี้ยคือปกติผมไม่ไม่ค่อยได้รับซื้ออยู่แล้วนะครับถ้าเป็นเหรียญพวก พวกแตกลายงาแบบนี้นะครับมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับเหรียญนี้ใครสนใจผมแบ่งปันหนึ่งร้อยบาทนะครับเนี่ยเหรียญเนี้ยขายออกหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าส่งห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ อ่าใครสนเผื่อใครสนใจนะครับคือผม มองว่า อ่า มันไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้แปลกไม่แปลกมากมายนะครับสำหรับเหรียญแตกลายงาพวกนี้นะครับแต่ว่าเผื่อบางคนชอบแบบนี้ก็ลองดูนะครับ อ่านี่ด้านหน้านะครับ เป็นแตกๆแบบนี้นะครับก็แบ่งปันนะครับแบ่งปันไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่าโอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับมาเช้าเลยนะครับมาทักทายตอนเช้าแล้วก็ ส่วนคลิปรับซื้อเดี๋ยวผมก็ทยอยทำคลิปแล้วก็เผยแพร่ทั้งทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับใครที่มีเหรียญต้องการจะขายก็ติดต่อทาง ไลน์ นะครับเน้นดูรูปเหรียญแล้วก็ติดต่อทาง ไลน์ เท่านั้นนะครับ